การเวียนล้อคือต้องใส่เกียร์เต่าหนึ่งนะครับเหยียบล็อกกันฟรี มาวิ่งเร็วมากไปด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งนะครับรอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แรงจริง แรงจริง ขึ้นไหมขึ้นไหม หักแล้วพี่ตีไม้หักโดนหญ้าหนาหนาไปไม่ค่อยไหวเหมือนกันต้องตัดด้วยเกียร์เต่าสี่นะครับไป นี่ รับสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้ก็จะออกไปลุยงานกันอีกแล้วนะครับนิวจอนต้ากับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับออกไปตัดหญ้ารกท่วมหัวนะครับนี่ครับสภาพแปลงส่วนใหญ่ก็รกใช้ได้เลยครับเต็มไปด้วยไอ้หญ้าตัวหนอนนะครับรกสูงประมาณเอวเลยนะครับทุกคน แล้วเนื้อที่ตรงนี้ก็อยู่ในบริเวณขอบรั้วเขานะครับเป็นจำนวนแปดไร่ตรงนี้เป็นยางอ่อนสองข้างแล้วก็เป็นยางแก่อยู่ทางด้านหลังเนาะ บุกเข้าไปแล้วครับ บุกเข้าไปแล้วครับ ฝั่งนิวจอนต้าก็เดินหน้าถอยหลังกันแบบตรงนี้เป็นหญ้าคา ดับ <laughs> อืม ดับอีกแล้ว ไม่ปรับเดือดเลยล่ะ ปรับสกีครับ มันติดดินเกินไป แปลงแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องถากให้มันแวววับทุกคนเราดูสภาพหญ้าด้วยนะ แปลงแบบนี้เอาไว้แค่เตียนก็เหลือเฟือแล้วครับ รกรกมาก แอล สี่เจ็ด มาด้วยเครื่องตัดหญ้า ซี เอ็ม ที นะครับ ข้างคูมันเป็นร่องครับต้องเก็บถึงสองรอบ อ่าพอปรับสกีดีขึ้นเยอะครับ อย่างนี้เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์ มาวิ่งเร็วมาก ไปด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย วิดีโอมีรอบเดียวคือห้าร้อยสี่สิบ ถอย มันมาก ขับเดี๋ยวจอนต้านี่โคตรมันเลย ต้องถอยไปซ้ำครับเพราะว่าข้างต้นมันเป็นร่อง ยากา ยากาบุกไปครับบุกไป ไร่ละสามร้อยบาทนะครับของขาประจำ มา แอล สี่ เจ็ด มา โดนหญ้าหนาๆไปไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ต้องตัดด้วยเกียร์เต่าซีนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย วิดีโอใช้รอบ ห้าร้อยสี่สิบ ครับตอนนี้เดี๋ยวผมออกจากแปลงไปหาพี่สุธีกันก่อนทุกคนรถพี่สุธีครับทั้งสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ติดลมอยู่ทุกคนไปดูกันว่าจะอยู่สภาพไหนครับ เอาละทุกคนเราก็มาถึงแปลงพี่สุธีแล้วครับพี่สุธีก็มาไถผานพรวนนะครับเป็นสวนปาล์มอยู่ตรงนี้เนาะ Hello พี่สุธี <laughs> ปันเปลือปันเปลือ
ยังไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนั้นไม่ต้องแล้ว
ปันเปลือ นี่วัยรุ่นรถแรง
ที่มือ เราอะไรไหม
ไหนเห็นว่ารถตัดไม่ติดปิติเป็นอะไรเมื่อกี้
น่าจะมันทำ
อ๋อน้ำมันมันไม่ลงเว้ยปิติวินล้อเลยเหรอ
ครับ
อ่าเนี่ยวิธีวินล้อถูกต้องคือต้องถอดอุปกรณ์หลังทิ้งไปก่อนครับ
เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อน
อืมอืม วินล้อวินล้อข้างหน้าไม่มีใบมีดโอเค นี่ครับมัดล้อนะครับโดยใช้ไม้มันจะเอาอยู่ไหมพี่นี่ไม้นี้
ลองดู
การวินล้อคือต้องใส่เกียร์เต่าหนึ่งนะครับเหยียบล็อกกันฟรี รอบต้องเบาที่สุด ขึ้นไหมขึ้นไหม หักแล้วพี่ตีไม้หักอ๋อขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม วินนักตีก่อน วินอีกทีพี่ปัดปัดล้อขึ้นมาเลยไหมโซ่มันอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ปัดเอาโซ่ขึ้นมาเลย ฝานนี่คุ้นๆนะลูกพี่ ฝานเจ็ดนี่คุ้นๆนะลูกพี่
ได้เลยไหม
ของผมเองทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาใหม่ขึ้นมา เก็ตไม้ เออวินใหม่วินใหม่
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ต้องดูหัวตรุบไปดีนะวินมาหน้าหัวตรุบต้องอยู่ล่างโซ่นะ พอเดี๋ยวล้อมันไปหน้าไงถ้าหัวตรุบอยู่บนปั๊บทีเดียวหัวตรุบขาดครับ ต้องขึ้นเดี๋ยวต้องขึ้น โอเค
กลางนู้นออกมาแล้วไหมจู
ออกแล้วออกแล้ว รอบนี้รอบนี้น่าจะขึ้นแล้วขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ ไม่ขึ้น จะลองวินกับหลังนะครับให้บอลล้อยืนบนไม้นะเผื่อจะได้เอาไม้ใส่ด้านหน้าได้ ไม้นี่จะเอาอยู่ไหม โอเค ได้พี่บ่าวได้ โอเค พี่บ่าวเหยียบเบรกไว้เลย
ไปลองหน้ากัน
เออใส่เลยทีนี้ สมองนะทุกคนสมองนะ
ก็เย็นๆใจเต้นลงหน้าก็ได้เลย
สมองทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ผมว่าสมองแต่แรงงานอ่ะพี่พี่ดี <laughs> เกตเร็วรถไล่เร็ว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 
ก็จอยนั่นแหละ ให้ตาเปิดนะ
มันมันใส่ไปเลยใส่ไปเลยอุ้ยยังเป็นร่องนอนได้สองคนพี่ดิ เออรุ่งนัด เอาละครับทีนี้มันต้องขึ้นแล้วแหละ พี่ดีต่อยหลังนิดนึงเดี๋ยวแกะโซ่ ข้างหลังติดปานอ่า ได้ได้ก่อน ขอไปด้วยเมื่อกี้ฉากที่ รถแปลงขึ้น ลืมกดถ่าย <laughs> เอ้ย พี่ดีลงมาใหม่ลืมกดถ่าย <laughs> ตอนหยิบไม้ด้อนต้นสุดท้ายผมไปกดหยุดกล้องไงว่าช่วยลองไม้แล้วลืมถ่ายทุกคน <laughs> ตอนเอารถขึ้น แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดีต่อยไปเอาจานอีกทีเดี๋ยวถ้าติดรอบนี้ผมกลับบ้านแล้วผมไม่อยู่แล้วพี่ดีจะถอยมันจริงๆกันทุกคนแต่ถอยมาใส่ผานนะ เออ โอเค เออนี่ ใจผิดประเภท ขอใจค้อนน้องเตี้ยไม่ใช่จางใจเลื่อน <laughs> โอเค เนี่ยต้องใช้เทคนิคครับต้องใช้วิธีการวินเนาะที่สำคัญก็คือ ต้องปลดหางทุกคนถ้าวินล้อถ้าไม่ปลดหางเนี่ยโอกาสเพลาขาดสูงมากเลยครับ ไป นี่ ขึ้นเรียบร้อย โอเคทุกคนเราก็เอารถขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอด เกตติดตักดอกกันดิ ติดติดตักดอกกัน
ได้ได้ได้
<laughs> ได้ได้ เนื่อยเราไปเอาเราติดนะ เออ ดูพิธีสั่งงานครับ
ต่อจากนี้ร่องที่ต่อจากนู้นร่องที่เซ็ต เอามา
ดูน้องมันเข้าใจไหม เกตเข้าใจไหม เข้าใจ
อ่า อนุกันนั่นแหละใช่ไหม
<laughs> น้องมันน่ารักทุกคนเด็กจ้างพี่สุธี สุดยอดเกิน ตรงนี้แข็งอยู่แข็งอยู่ไม่เป็นไร มีอะไรมันเหยียบหมด แหมผาน ซี เอ็ม ที เนี่ยมันสาดดีจริงทุกคน
ได้บอกว่าเราจะได้ก่อน นานต้องที่อ่ะ
ไม่ติดไม่ติดดินแข็งอยู่
ศูนย์โอ้ โอ้ศูนย์
นี่แรงกับคนหรือแรงเพราะรถอ่ะลูกพี่
เนี่ยการที่แล้วนี่
อ่ะมันเหยียบแมสเราอ่ะ มีเท่าไหร่มันใส่หมดนะลูกพี่ <laughs> เอาละครับดีสไตล์ครับ มีเท่าไหร่ใส่หมด เข็มทะลุไม้แรงทะลุจอ แรงจริง แรงจริง โอ้
ได้เป็นว่า
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มาจบกันที่แปลงของพี่สุธีนะครับกู้รถขึ้นเรียบร้อยพี่ธีทำงานต่อนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของผมนะครับก็
ของผมนะครับ
เออของพี่ธีด้วยอีกหนึ่งวัน ได้กี่ไร่นะวันนี้
อ่าได้
ห้าไร่ครับตอนนี้บ่ายสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้ว
ครับพอดีเลย
<laughs> โอเคทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออใส่รถเลยเลย